ระบบสุขภาพของประเทศไทยที่ผ่านมา มุ่งเน้นความสำคัญที่การตั้งรับเพื่อซ่อมสุขภาพเป็นหลัก แต่นับวันสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บยิ่งมีความสลับซับซ้อนมากขึ้น ทำให้ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพพุ่งสูงขึ้นมากถึงปีละเกือบ 600,000 ล้านบาท ระบบและวิธีการเดิมๆไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกต่อไป จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการปฏิรูประบบสุขภาพอย่างจริงจัง นี่คือที่มาของการยกร่างพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช 2550 เพื่อกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์และการดำเนินงานด้านสุขภาพของประเทศ ที่เน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน กระบวนการจัดทำพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ ใช้การทำงานทางวิชาการเป็นฐาน เชื่อมโยงกับการให้สังคมเข้ามามีส่วนร่วมคิดเห็น และเสนอแนะอย่างกว้างขวาง มีการรณรงค์เชิญชวนประชาชนลงชื่อสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้กว่า 4.7 ล้านคน และมีประชาชนรวมตัวกันเข้าชื่อเสนอร่างพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติในนามภาคประชาชนตามช่องทางของรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2540 กว่าแสนคน มีการกำหนดคำนิยามใหม่ของคำว่าสุขภาพ โดยหมายความถึงภาวะของมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งทางกาย ทางจิต ทางปัญญา และทางสังคม ที่เชื่อมโยงกันเป็นองค์รวมอย่างสมดุล เปลี่ยนแนวคิดจากการรอให้เจ็บป่วย แล้วจึงไปหาหมอ มาใช้หลักการสร้างนำซ่อม คือสร้างสุขภาพดีก่อนจะต้องซ่อมสุขภาพเสีย สุขภาพเป็นเรื่องของทุกคน ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีสุขภาพดี และมีหน้าที่ทำให้เกิดสุขภาพที่ดีด้วย พระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช 2550 เป็นกฎหมายฉบับแรกของประเทศไทย ที่จัดทำด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมจากสังคม ตั้งแต่เริ่มต้นจนเสร็จสมบูรณ์ ทุกชีวิตล้วนปรารถนาจะมีสุขภาพที่ดี และการจะได้มาซึ่งสุขภาพที่ดีนั้น มาจากปัจจัยหลายประการ ตั้งแต่วิธีคิด ความเชื่อ พฤติกรรม พันธุกรรม สิ่งแวดล้อม นโยบาย และระบบต่างๆ ในสังคม ล้วนมีผลกระทบต่อสุขภาพทั้งสิ้น พระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ ก่อกำเนิดสิ่งใหม่หลายประการ ได้แก่ 1. กลไกคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ หรือคสช.ออกแบบมาให้ทำหน้าที่เป็นข้อต่อการพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วม จาก 3 ภาคส่วนอย่างสมดุล คือภาควิชาการ ภาครัฐ และภาคประชาชน โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน 2. สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ หรือสช.ทำหน้าที่เป็นเลขานุการให้กับคสช.มีคณะกรรมการบริหาร หรือคบ.เป็นผู้กำกับทิศทางและแนวนโยบายการบริหารงาน 3. กำหนดสิทธิและหน้าที่ด้านสุขภาพ ซึ่งประชาชนทุกคนมีบทบาททั้งการรับรู้และการปฏิบัติ เช่น สิทธิในการดำรงชีวิตในสิ่งแวดล้อมและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ สิทธิร่วมในการประเมินผลกระทบด้านสุขภาพ สิทธิในการได้รับข้อมูลด้านสุขภาพและได้คุ้มครองสุขภาพส่วนบุคคล สิทธิด้านสุขภาพของเด็ก คนพิการและผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส รวมถึงสิทธิปฏิเสธการรักษาในวาระสุดท้ายของชีวิต
กลไกแบบนี้ก็จะเป็นกลไกที่อาจจะใหม่สำหรับสังคมไทยตรงที่ว่าสังคมไทยเราจะไปชินกับการที่มีรัฐบาลเป็นคนคิดและทำให้ทั้งหมดนะครับกลไกแบบนี้ก็จะเป็นการที่เรียกว่าเปิดให้ทุกฝ่ายเข้ามาทำงานด้วยกันเป็นแบบฝึกหัดสำหรับประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงครับเครื่องมือชิ้นแรกก็อาจจะเรียกว่าเป็นที่เขาเรียกว่าธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติเราเรียกสั้นๆว่าธรรมนูญสุขภาพตรงนี้ในกฎหมายก็กำหนดไว้ว่าให้คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเนี่ยมีหน้าที่จัดกระบวนการเพื่อให้เกิดการทำธรรมนูญขึ้นมาเพื่อจะใช้เป็นกรอบทิศทางของระบบสุขภาพแห่งชาติซึ่งปัจจุบันนี้กรอบทิศทางระบบสุขภาพแห่งชาติที่ถูกเขียนมาในธรรมนูญก็คือทิศทางที่สร้างนำซ่อมก็คือส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการสร้างสุขภาพนำหน้าการที่ไปซ่อมสุขภาพเสียเครื่องมือที่2คือสมัชชาสุขภาพ อันนี้เป็นเครื่องมือหรือเป็นกระบวนการนโยบายสาธารณะเป็นกระบวนการที่ให้ทุกฝ่ายเข้ามาเป็นคนกำหนดประเด็น นะครับทำงานวิชาการร่วมกัน หาข้อเสนอเชิงนโยบายแล้วก็ไปผลักดันขับเคลื่อนให้สู่การปฏิบัติอีกเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญก็คือการประเมินผลกระทบด้านสุขภาพเรียกว่า HIA เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่ ให้ความสำคัญต่อการที่ว่าถ้าจะมีแผนงานโครงการอะไรต่างๆก็จะมีการส่งเสริมให้มีการประเมินผลกระทบซะก่อน ว่าผลกระทบมันจะเกิดอะไรได้บ้างจะลดผลกระทบอย่างนั้นอย่างไรมีทางเลือกอะไรบ้างแล้วก็จะป้องกันยังไงถ้าเกิดผลกระทบนั้นเกิดขึ้นแล้วจะแก้ปัญหาอย่างไรถ้าจะว่าไปเครื่องมือตามพรบสุขภาพแห่งชาติเนี่ยก็จะเหมือนแขนซ้ายแขนขวาก็คือขับเคลื่อนนโยบายนะครับและก็เคลื่อนไหวสังคมเป็นลักษณะการทำงานที่ไม่ใช่ไปนั่งทำงานเป็นหน่วยงานไปทำงานบริการแต่เป็นหน่วยงานที่ไปสนับสนุนให้ผู้คนเขามาร่วมทำงานด้วยกันร่วมทำนโยบายร่วมขับเคลื่อนนโยบายนะครับแล้วก็เรียนรู้ที่สำคัญก็คือคนในสังคมที่เกี่ยวข้องได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นหน้าที่ของทุกคนทุกภาคส่วนในสังคมที่จะต้องเข้ามาร่วมกันทำเพื่อให้เกิดการมีสุขภาพที่ดีหรือสุขภาวะที่ดีร่วมกัน
ธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติ คือกรอบและแนวทางในการกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์การดำเนินงานด้านสุขภาพของประเทศ ของสังคม ของชุมชน โดยการมีส่วนร่วมจากหลายฝ่าย ทุก 5 ปีต้องมีการทบทวนเพื่อให้ทันและสอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลง ธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติ ประกาศใช้ตั้งแต่ปี 2552 มีการนำไปใช้อ้างอิงในการจัดทำแผนหรือนโยบายที่สำคัญ เช่น แผนพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 11 แผนพัฒนาสุขภาพแห่งชาติฉบับที่ 11 เป็นต้น นอกจากนี้ ธรรมนูญสุขภาพฉบับนี้ยังเป็นต้นแบบทางความคิดให้ชุมชนต่างๆทั่วประเทศ นำไปทำธรรมนูญสุขภาพเฉพาะพื้นที่ ซึ่งมีเนื้อหาที่สอดคล้องกับปัญหา เหมาะกับชีวิต วัฒนธรรมของแต่ละชุมชน ทั้งในระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ และจังหวัด
ส่วนของเป้าหมายของ การจัดทำธรรมนูญนะครับต้องนำเรียนว่าอยากให้ทุกๆคนได้เข้ามามีส่วนร่วมครับ ประชาชนทุกคนของอำเภอสูงเม่นน่าจะเข้ามามีโอกาสที่จะมาร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมประชุมร่วมคิดร่วมตัดสินใจร่วมทำและร่วมแก้ปัญหาแล้วก็ร่วมรับผลประโยชน์ร่วมกัน
หลังจากที่ว่าธรรมนูญสุขภาพตำบลชะแล้ประกาศใช้เมื่อวันที่ 3 ปี 52 ผมก็คือว่าเป็นคณะกรรมการในธรรมนูญสุขภาพก็ได้เล็งเห็นว่าธรรมนูญสุขภาพฉบับเนี้ยเป็นฉบับที่ดีต่อชุมชน ผมก็เลยคิดว่าตัวผมเนี่ยเมื่อก่อนผมเป็นคนที่ว่าดูดกินเหล้าสูบบุหรี่ หลังจากที่มีธรรมนูญสุขภาพเกิดขึ้น ผมก็คิดว่าตัวของเราต้องเป็นต้นแบบต้นแบบคือต้นแบบให้ครอบครัวก่อน คิดจากครอบครัวก่อนว่าเราเลิกเหล้าเพื่อครอบครัว หลังจากที่มีธรรมนูญสุขภาพก็ทำให้คนลดละเลิกเหล้าไปได้เป็นส่วนหนึ่ง
สมัชชาสุขภาพเป็นเครื่องมือพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วม เป็นกระบวนการที่เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายในสังคมได้เข้ามาทำงานด้วยกัน ด้วยองค์ความรู้ทางวิชาการและความสมานฉันท์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อสร้างนโยบายสาธารณะที่ดี และผลักดันนโยบายเหล่านั้นให้สำเร็จเป็นรูปธรรม แบ่งเป็น 3 ประเภทได้แก่ สมัชชาสุขภาพแห่งชาติ สมัชชาสุขภาพเฉพาะพื้นที่ และสมัชชาสุขภาพเฉพาะประเด็น ที่ผ่านมา สมัชชาสุขภาพทำให้เกิดข้อเสนอเชิงนโยบายที่นำไปแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมได้ไม่น้อย เช่น มาตรการทำให้สังคมไทยไร้แร่ใยหิน การเข้าถึงยาถ้วนหน้าของประชากรไทย สมัชชาสุขภาพเฉพาะพื้นที่ ตำบลท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช นำไปสู่เทศบัญญัติเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ยั่งยืน สมัชชาสุขภาพเฉพาะประเด็น ว่าด้วยแผนยุทธศาสตร์ด้านความปลอดภัยและจริยธรรมนาโนเทคโนโลยี และสมัชชาสุขภาพเฉพาะประเด็น ว่าด้วยแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบข้อมูลข่าวสารสุขภาพแห่งชาติ
กระบวนการสมัชชาเนี่ยสามารถใช้แก้ปัญหาที่เป็นปัญหาที่เขาไม่สามารถแก้ได้ ทุกภาคส่วนที่มีผลกระทบเนี่ยต้องมาช่วยกันแก้ปัญหา หรือทุกภาคส่วนที่ช่วยกันทำสิ่งดีๆเนี่ยต้องมาช่วยกันคิดว่าจะต่อยอดกันยังไง
การประเมินผลกระทบด้านสุขภาพหรือ HIA เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้เกิดการพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพที่ดี สนับสนุนให้เกิดการตัดสินใจที่จะเป็นผลดีต่อสุขภาพของประชาชน ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว โดยเน้นทำให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันของทุกฝ่ายในสังคม มีการทำ HIA 4 กรณีด้วยวัตถุประสงค์แตกต่างกันได้แก่ 1. โครงการหรือกิจกรรมที่อาจก่อให้เกิดผลกระทบรุนแรงตามมาตรา 67 แห่งรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2550 2. การกำหนดนโยบายสาธารณะและการดำเนินกิจกรรมด้านการวางแผนพัฒนา 3. บุคคลหรือคณะบุคคลขอใช้สิทธิตามมาตรา 11 พระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ 2550 4. HIA ชุมชนเพื่อการเรียนรู้ร่วมกันของสังคม เช่น กรณีโรงไฟฟ้าถ่านหิน ตำบลหินซ้อน จังหวัดฉะเชิงเทรา กรณีโครงการก่อสร้างท่าเทียบเรือ และศูนย์สนับสนุนการปฏิบัติงานสำรวจและผลิตปิโตรเลียมในอ่าวไทย ของบริษัทเชฟรอน ประเทศไทย สำรวจและผลิตจำกัด ที่ตำบลกลาย อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นต้น
หัวใจสำคัญของเราเนี่ยก็คือเรื่องของการมีส่วนร่วม แล้วเราตระหนักดีว่า มันจะต้องสร้างความร่วมมือของคนท้องถิ่น ที่จะเข้าใจสถานการณ์ปัญหาร่วมกัน และจะเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะ ศึกษาถึงข้อเท็จจริง ถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นและยกระดับข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเพื่อให้เกิดการเรียนรู้และสร้างความร่วมมือขยายวงกว้างมากขึ้นเนี่ยจากทุกภาคส่วนในการที่จะแก้ปัญหาร่วมกัน เมื่อมีโครงการขนาดใหญ่แล้วก่อผลกระทบอย่างนี้เนี่ยก็ทำให้ความร่วมมือของเราเนี่ยมันเกิดการประสานแล้วก็เคลื่อนตัวไปข้างหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เกิดพลังในการที่ทำให้ข้อมูลเนี่ยออกมานำเสนอต่อสาธารณะ แล้วก็ สรุปชัดเจนในเชิงวิชาการที่มีผลต่อการตัดสินใจเชิงนโยบายได้
ในเรื่องของระบบกับกลไกเนี่ยนะครับ เรามุ่งที่ประโยชน์ในการที่จะสามารถที่จะสาน ความเข้าใจระหว่างผู้คนชุมชนต่างๆและผู้ที่จะขับเคลื่อนตัวนโยบายเนี่ยให้เข้ามาร่วมคิดร่วมพัฒนานะครับกระบวนการนโยบายด้วยกันให้เข้ามามองเห็นประโยชน์และโทษของมันนะของนโยบายเนี่ยด้วยกันแล้วก็หาทางที่จะเฉลี่ยประโยชน์เนี่ยให้ตกกับผู้คนอย่างเท่าเทียมกันมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
เป้าหมายของการพัฒนาทุกชนิด ไม่ว่าจะพัฒนาอะไรทั้งสิ้น จะเป็นเศรษฐกิจสังคมการศึกษาทุกชนิดเลย เป้าหมายเนี่ยควรจะเป็นเรื่องสุขภาพ เพราะสุขภาวะ หมายถึงสุขภาวะทั้งทางกาย ทางจิต ทางสังคม และทางปัญญา จึงควรเป็นเป้าหมายสูงสุดของการพัฒนา และมันจะเป็นจุดร่วมของการพัฒนาทุกชนิด
หลังจากการประกาศใช้พระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ ได้เกิดการทำงานขับเคลื่อนบนพื้นฐานของการสานพลังความร่วมมือของทุกภาคส่วน อย่างไรก็ตาม นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการทำงาน ยังมีความท้าทายร่วมกันที่สำคัญคือ จะทำอย่างไรให้เจตนารมณ์ของกฎหมายมหาชนฉบับนี้ ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือของสังคมไทยที่ทุกฝ่ายนำไปใช้ในการทำงานที่มีเป้าหมายร่วมกัน คือการปฏิรูประบบสุขภาพหรือระบบสุขภาวะ เพื่อการสร้างสุขภาวะที่ดี นำการซ่อมสุขภาวะที่เสียให้เป็นรูปธรรม และเกิดผลในวงกว้างยิ่งขึ้นต่อไป